แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล 2025-2026 ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ ถึงผู้ติดตามทุกคนที่รัก เพจชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเดิมของเราได้ถูกปิดตัวลงไปแล้ว แต่เรื่องราวของลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไป และผมก็ยังคงบ้าคลั่งไม่เปลี่ยนแปลง ขอเชิญชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งที่เพจใหม่นี้ ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลภาค 2 มาร่วมเดินทางกับความบ้าคลั่งครั้งใหม่ไปด้วยกันนะครับแอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะฮะ พร้อมจวดไปด้วยกัน สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ The Kop รอหน่อย เวียตเปิดใจขอเวลาปรับตัวกับหงแดงฟลอเรนเวียนะครับเพลย์เมเกอร์คนใหม่ของลิเวอร์พูลออกมายอมรับว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกสัก 2-3 เกม กว่าจะตั้งหลักได้กับพลพรรคหงแดง แต่ยืนยันไม่รู้สึกกังวลกับผลงานในช่วงแรกของตนเองแต่อย่างใดแม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ตามนะฮะบดนดอกพี่น้องเอ่ย 2-3 เกมเท่านั้น ผมรอได้ครับพี่น้อง อันเตะช่วงแรกๆบ่ได้ว่าบ่แม่นบ่ดีเด้มันก็ดีอยู่ครับ โอ้ยวิจารณ์เข้าไปทั่วเนาะแล้วแต่ทีมชาติเยอรมนีนะฮะในวัย 22 ปีถูกคาดหวังให้ระเบิดฟอร์มร้อนแรงในทันทีหลังย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัว 116 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ แต่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ในแอนฟิลด์กลับไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้ ผลงานของเวียตแตกต่างจากฮูโกเอเกติเก้หัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสที่ย้ายมาจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตด้วยค่าตัว 79 ล้านปอนด์ซึ่งซัดไปแล้ว 3 ประตู และแอสซิสต์อีก 1 ครั้งจาก 4 นัดที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับเวียตโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นในเกมล่าสุดที่เอาชนะอาร์เซนอล 1-0 ก่อนพักเบรกทีมชาติ และยังซัดฟรีคิกสุดสวยในเกมที่ทีมชาติเยอรมนีเอาชนะทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ 3-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เกมดังกล่าวนะครับเวียตให้สัมภาษณ์หลังจบเกมกับ RTL สถานีโทรทัศน์เยอรมนีว่า ผมอาจต้องใช้เวลาอีกสัก 2-3 เกม มันเป็นลีกที่แตกต่างออกไป มันเป็นสไตล์ฟุตบอลที่แตกต่างออกไป ซึ่งผมรู้อยู่แล้ว และผมก็ดีใจที่อยู่ที่นี่ ผมจะยิงประตูได้ครั้งแรกกับลิเวอร์พูลเมื่อไหร่น่ะเหรอ ผมไม่รู้เหมือนกันผมว่าจะเป็นเกมหน้า แต่ผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในที่สุด สำหรับช่วงเวลาปรับตัวของกองกลางอินเซเล็กเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงแทคติกครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของกุนซืออาร์เน สล็อตในโอกาสนี้ ซึ่งหันมาใช้ระบบ 4-2-3-1 แบบดั้งเดิม โดยมีเวียตเป็นจอมทัพเบอร์ 10 อยู่ข้างหลัง 3 แนวรุกนะฮะ ไอเป็นกำลังใจให้โตคือเก่าเด้อถ้าได้อยู่ดอก สะเทือนแอนฟิลด์นะครับราชันส่งยอดแมวมองบุกอังกฤษเปิดตัวเจรจาล่าลายเซ็นโกนาเต้มกราคมนี้ สถานการณ์ในแผงหลังของลิเวอร์พูลร้อนรุ่ขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อมีรายงานด่วนว่าราชชุดขาวเรอัลมาดริดยอดทีมแห่งสเปนเตรียมเปิดปฏิบัติการฟ้าแลบส่งหัวหน้าทีมแมวมองบินตรงสู่เกาะอังกฤษเพื่อเปิดฉากเจรจาคว้าตัวอิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสไปเสริมความแข็งแกร่งในตลาดการนักเตะเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ วิกฤตแนวรับหงแดงระส่ำหนัก การเคลื่อนไหวของมาดริดในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นท่ามกลางความไม่แน่นอนในแผงหลังของลิเวอร์พูลที่ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามแม้ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยปล่อยจาเลลคอนซ่า และคว้าดาวรุ่งอย่างโจวานี่เลโอนี่เข้ามาแล้วแต่ดูเหมือนว่าพายุลูกใหญ่กำลังจะพัดเข้าสู่แอนฟิลด์อีกครั้งนะฮะอนาคต3เซนเตอร์แบ็กตัวหลักทั้งเวอร์จิล ฟานไดค์โจโกเมสและโกนาเต้ต่างแขวนอยู่บนเส้นด้ายโดยเฉพาะในรายของโกเมสที่เกือบได้ย้ายทีมในช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์และมาร์เกฮีที่ตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพแบบไร้ค่าตัวในฤดูกาลหน้าโกนาเต้เป้าหมายเบอร์หนึ่งสัญญาใหม่ไม่คืบหน้าแต่เคสที่น่าจับตามองและเร่งด่วนที่สุดในชั่วโมงนี้นะครับคงหนีไม่พ้นอิบราฮิมาโกนาเต้ที่สัญญาฉบับปัจจุบันกำลังจะหมดลงในปี 2026 ท่ามกลางการเจรจาต่อสัญญาใหม่ไม่มีความคืบหน้าใดๆเปิดช่องทางให้เรอัลมาดริดจ้องที่จะฉกตัวไปร่วมทีมแบบฟรีๆหลังจบฤดูกาลนี้ สถานการณ์บีบให้ลิเวอร์พูลต้องตัดสินใจครั้งสำคัญนะครับ หากการต่อสัญญาไม่สำเร็จพวกเขาอาจจำเป็นต้องยอมขายปราการหลังคนสำคัญออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียเข้าไปแบบไม่ได้อะไรตอบแทนเปิดศึก3ยักษ์ใหญ่เชลซีเปเชร่วมชิงตัวตามการรายงานจากสื่อดัง Empire The Kop ระบุว่าหงแดงได้ตั้งป้ายราคาของโกนาเต้ไว้สูงถึง50ล้านยูโรสลัดตลาดหน้าหนาวและไม่ใช่แค่ราชันชุดขาวที่สนใจ ศึกครั้งนี้เดือดแน่นอนเมื่อคู่ปรับร่วมลีกอย่างเชลซีและมหาเศรษฐีจากฝั่งฝรั่งเศสอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมกระโดดเข้าร่วมวงไล่ล่าลายเซ็นกองหลังในวัย 26 ปีรายนี้โดยมีข่าวลือว่าเปเชพร้อมทุ่มสุดตัวแถมอาจใช้ปลอกแขนกัปตันทีมเป็นข้อเสนอสุดพิเศษเพื่อล่อใจเขาย้ายกลับสู่บ้านเกิด การย้ายจากอาบาเลซิกในปี 2021 ทำให้โกนาเต้ก้าวขึ้นมาเป็นคู่หูกิจการของเวอร์จิล ฟานไดค์ด้วยอย่างสมบูรณ์แบบแต่ตอนนี้อนาคตของเขาในถิ่นแอนฟิลด์กลับสั่นคลอนอย่างหนักและตลาดเดือนมกราคมนี้จะเป็นบทพิสูจน์สำคัญว่าลิเวอร์พูลจะรั้งตัวกำแพงเหล็กของพวกเขาเอาไว้ได้หรือไม่นะฮะ ช็อกแอนฟิลด์นะครับเมื่อสล็อตหั่นชื่อเคียซ่าพ้นทีมลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสวนกระแสฟอร์มฮอตอนาคตอยู่ในมือใคร เกิดคำถามตัวโตๆในถิ่นแอนฟิลด์นะครับเมื่ออาร์เนสล็อตกุนซือใหญ่ลิเวอร์พูล ตัดสินใจสุดช็อกหั่นชื่อเฟเดริโกเคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีออกจากทีมชุดลุยสู้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มทั้งที่เจ้าตัวกำลังคืนฟอร์มเก่งและเพิ่งทำประตูสำคัญในเกมลีกได้ ฟ้าผ่ากลางใจหลังเพิ่งเห็นแสงสว่าง การตัดสินใจครั้งนี้สร้างความงุนงงให้แก่ The Kop ทั่วโลกนะครับเพราะดาวเตะในวัย 27 ปีเพิ่งจะกลับมาฉายแววเก่งอีกครั้งหลังผ่านฤดูกาลแรกที่ยากลำบากเขาได้รับโอกาสทองลงเล่นใน3นัดแรกของพรีเมียร์ลีกและยังเป็นผู้ทำประตูใส่บอร์นมัธซึ่งดูเหมือนจะเป็นสัญญาณว่าฝันร้ายจากอาการบาดเจ็บได้ผ่านพ้นไปแล้วและเขาพร้อมแล้วล่ะครับที่จะพิสูจน์ตัวเองสมค่าตัว 12.5 ล้านปอนด์ แต่แล้วทุกอย่างก็กลับตาลปัตรการไม่มีชื่อถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใบใหญ่สุดของยุโรปเปรียบเสมือนการส่งสัญญาณที่น่าผิดหวังอย่างรุนแรงถึงอนาคตของเขาในสโมสร ดาวรุ่งโนเนมเสียบแทนสื่อบ้านเกิดตั้งคำถาม ผู้ที่ถูกเลือกเข้ามาแทนที่เกียซ่ากลับเป็นดาวรุ่งที่หลายคนไม่ค่อยคุ้นชื่ออย่างลิโอเอ็นกูโมฮาซึ่งการตัดสินใจนี้ทำให้สื่อในอิตาลีต่างพากันตั้งคำถามอย่างหนักว่าเกียซ่าคิดผิดหรือไม่ที่ไม่ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทั้งที่สโมสรยักษ์ใหญ่ในกัลโช่เซเรียอิตาลีทั้งเอซีมิลานนาโปลีและโรม่าตามให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด ยิ่งไปกว่านั้นมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลเพิ่งปัดข้อเสนอจากเบซิตัสทีมจากตุรกีไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ซึ่งยิ่งตอกย้ำว่าทั้งสโมสรและตัวนักเตะเองยังต้องการจะสู้ไปด้วยกันอย่างน้อยก็ในฤดูกาลนี้ เปิดเหตุผลเกียซ่าเลือกอยู่สู้แม้ไร้เวทียุโรป ท่ามกลางความสับสนกาชตัดเดลสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีได้ออกมาเปิดเผยถึงเหตุผลสุดทึ่งที่ทำให้เกียซ่ายังคงปักหลักในถิ่นแอนฟิลด์ เขาเชื่อว่าการต่อสู้แย่งตำแหน่งกับผู้เล่นระดับท็อปในสโมสรที่ยิ่งใหญ่มีคุณค่ามากกว่าการย้ายกลับไปตายเอาดาบหน้าในลีกอื่นสื่อดังรายงาน แต่คติที่น่าชื่นชมนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของสตาร์ชาวอิตาลีที่ยังมีสัญญาระยะยาวจนถึงปี 2028 เขาเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองเพื่อทวงตำแหน่งกลับคืนมาซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนบอลหวังว่าหัวใจนักสู้ของเขาจะนำพาให้เขากลับมาพังงาดได้อีกครั้งในเร็วๆนี้ ทิ้งบอมอิซักเปิดปากครั้งแรกหลังซบหงแฉเบื้องหลังดีลประวัติศาสตร์ความจริงยังไม่ถูกเปิดเผยอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับยอดดาวยิงค่าตัว125ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูลเปิดใจกับสื่อเป็นครั้งแรกแล้วหลังย้ายทีมสุดอื้อฉาวยอมรับมีเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังที่ไม่เคยถูกบอกเล่าสู่สาธารณะพร้อมประกาศขอโฟกัสกับการค้าแข่งในถิ่นแอนฟิลด์หลังคัมแบ็กสนามในเกมทีมชาติเบื้องหลังมหากาพย์ค่าตัวสถิติเกาะอังกฤษหลังตกเป็นประเด็นร้อนตลอดช่วงซัมเมอร์ในที่สุดอเล็กซานเดอร์อิซักก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อบ้านเกิดเป็นครั้งแรกหลังจากเกมที่ทีมชาติสวีเดนบุกพ่ายโคโซโว 2-0 ในศึกคัดฟุตบอลโลกเมื่อค่ำคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นการลงสนามอย่างเป็นทางการครั้งแรกของเขานับแต่เดือนพฤษภาคม ดาวยิงในวัย 25 ปีนะครับเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการย้ายจากนิวคาสเซิลมาร่วมทัพหงส์แดงด้วยค่าตัวที่แพงที่สุดในเกาะอังกฤษแต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยแรงกดดันและความตึงเครียด เมื่อเจ้าตัวตัดสินใจงัดข้อกับต้นสังกัดเก่าด้วยการปฏิเสธการเข้าร่วมทัวร์ปรีซีซั่นและไม่ลงเล่นใน3นัดแรกเพื่อบีบให้การย้ายทีมเกิดขึ้นจริง ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เมื่อถูกสื่อสวีเดนถามถึงดราม่าการย้ายทีมอิซัก ได้ตอบอย่างมีนัยสำคัญว่าความจริงทั้งหมดไม่ได้ถูกเปิดเผยสู่สาธารณะแต่เรื่องนั้นไว้ค่อยคุยกันวันหลังแล้วกัน ผมควบคุมทุกสิ่งที่คนอื่นพูดหรือเขียนไม่ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้ผมมีความสุขที่ได้เป็นนักเตะของลิเวอร์พูลแล้ว คำพูดดังกล่าวจุดประกายให้เกิดคำถามทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นหลังฉากกันแน่แต่ที่แน่ชัดคือ เขายินดีที่มหากาพย์ครั้งนี้ได้สิ้นสุดลงเสียที มันยอดเยี่ยมมากที่ทุกอย่างจบลงก่อนเกมทีมชาติมันทำให้ผมกลับมามีสมาธิกับฟุตบอลได้เต็มที่ นี่เป็นสถานการณ์ที่ใหม่สำหรับผมแต่คุณก็ได้เรียนรู้และแข็งแกร่งขึ้นจากมัน แม้การคัมแบ็กของเขาจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของทีมชาติสวีเดนและทำให้โอกาสไปเล่นฟุตบอลโลกของสวีเดนริบหรี่ลงทุกขณะแต่สำหรับอิซักแล้วนี่คือการเริ่มต้นบทบาทใหม่บนสมรภูมิลูกหนังที่เดิมพันสูงกว่าเดิมหลายเท่าตัวในสีเสื้อลิเวอร์พูล เบื้องลึกดีลสถานตลาดนะครับลิเวอร์พูลได้ปัดข้อเสนอครับการปล่อยเอเลียตซบตักวิลล่าสุดแพง ปิชามากับการย้ายทีมสิงห์งานแอสตันล่าสร้างเซอร์ไพรส์ในวันสุดท้ายของตลาดการนักเตะ ปาดหน้าคว้าตัวฮาวิเอเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งจากลิเวอร์พูลในดีลยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดมูลค่ามหาศาลถึง 35 ล้านปอนด์พร้อมเปิดเผยเบื้องหลังสุด exclusive หงแดงปฏิเสธข้อเสนอจากอาบาลิซิกที่มีเยอร์เก้นคล็อปหนุนหลังอย่างไร้เยื่อใย จากตัวสำรองสู่ดีลหยุดโลกในวัน deadline อนาคตของดาวเตะในวัย 22 ปีในถิ่นแอนฟิลด์ตกอยู่ในเครื่องหมายคำถามมาตลอดช่วงซัมเมอร์หลังได้รับโอกาสลงสนามในยุคของอาร์เนอร์สล็อตเพียง 2 นัดในพรีเมียร์ลีกทำให้เจ้าตัวตัดสินใจเด็ดขาดว่าต้องการย้ายทีมเพื่อโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ และเป็นแอสตันวิลล่าที่เดินเกมเร็วในวันสุดท้ายคว้าลายเซ็นของเขาไปครอบครองได้สำเร็จถือเป็นการเสริมทัพที่โดดเด่นที่สุดเคียงข้างจาดันซันโชและวิกเตอร์ลินเดลัฟ เจอร์เก้นคล็อปทาบทามแต่หงแดงใจแข็ง เดอะแลนติกนะครับสื่อชื่อดังเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกนะครับว่าก่อนที่ดีลกับวิลล่าจะลุล่วงอาบาลิซิกสโมสรจากเยอรมนีในเครือเรดบูลซึ่งมีเยอร์เก้นคล็อปอดีตเจ้านายใหญ่ขวัญใจนะครับนั่งแท่นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกได้ยื่นข้อเสนอมูลค่าเพียง 20 ล้านยูโรหรือประมาณ 770 ล้านบาทเพื่อหวังดึงตัวเอเลียตไปเป็นตัวแทนของซาวิซีมอน อย่างไรก็ตามข้อเสนอดังกล่าวถูกลิเวอร์พูลปฏิเสธทันทีเนื่องจากมองว่าต่ำกว่ามูลค่าจริงของนักเตะ ไปกว่าครึ่งหนึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับข้อเสนอสุดท้ายที่พวกเขาได้รับจากแอสตันวิลล่าการตัดสินใจครั้งนี้แสดงเห็นถึงจุดยืนที่แข็งแกร่งของหงแดงในการเจรจาแม้จะต้องปฏิเสธข้อเสนอที่มีเงาของตำนานสโมสรอยู่เบื้องหลังก็ตาม เอเลียตเปิดใจถึงเวลาแล้วก้าวไปข้างหน้ากับเอเมรี่หลังเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่อย่างเป็นทางการเอเลียตได้สัมภาษณ์กับวิลล่าทีวีด้วยความตื่นเต้นว่านี่คือความรู้สึกที่เหลือเชื่อและเปรียบเสมือนฝันที่เป็นจริง สำหรับผมนะครับนี่คือก้าวต่อไปในฐานะนักฟุตบอลและหนทางเดียวที่จะทำได้คือการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเอเลียตกล่าว ที่นี่คือสถานที่ที่ดีที่สุดโดยเฉพาะการได้ร่วมงานกับผู้จัดการทีมอย่างอูไนเอเมรี่ผมได้คุยกับเขาแล้วและปรัชญาการทำทีมของเขามันน่าทึ่งมากทัศนคติของเขาทำให้ผมยิ่งอยากย้ายมาที่นี่มากขึ้นไปอีกผมอดใจรอที่จะเริ่มต้นไม่ไหวแล้ว แผนสะเทือนบาเยิร์นเดินเกมเร็วสกัดหงแดงเตรียมจับโอลิเซ่ต่อสัญญาฉบับใหม่ เพื่อดับฝันตัวแทนซาร่า งานเข้านะครับลิเวอร์พูลเต็มๆเมื่อแผนการคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่ ปีกฟอร์มเทพชาวฝรั่งเศสของบาเยิร์นเพื่อเข้ามาเป็นทายาทคนใหม่ของซาร่า อาจจะต้องพังทลายลงนะครับเมื่อบาเยิร์นมิวนิกเตรียมเปิดโต๊ะปฏิบัติการเชิงรุกเปิดโต๊ะเจรจาสัญญาใหม่เพื่อกันท่ามหาอำนาจจากพรีเมียร์ลีก หงแดงหมายหัวโอลิเซ่ทายาทบังโม ปฏิเสธไม่ได้ว่าไมเคิลโอลิเซ่ในวัย 23 ปีคือเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่ลิเวอร์พูลจับตามองอย่างใกล้ชิดเพื่อให้เขามาสานต่อตำนานปีกขวาของโมซาลาห์ แม้ดาวเตะทีมชาติอียิปต์จะเพิ่งฝากอนาคตไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปอีก 2 ปีแต่ด้วยวัยที่มากขึ้น การมองหาตัวแทนระยะยาวจึงเป็นภารกิจที่สำคัญที่หงแดงไม่อาจมองข้ามได้ ความสนใจนี้ไม่ใช่แค่เรื่องใหม่นะครับเพราะในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลก็เคยพยายามทาบทามมาแล้วครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายต้องเบนเข็มไปทุ่มเงินคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักมาเสริมคนแทนเสือได้เอาจริงปิดประตูย้ายซบทีมผู้ดีล่าสุดทีบีอาร์ฟุตบอลนะครับสื่อชื่อดังรายงานมาว่าบาเยิร์นมิวนิกอยู่ไม่นิ่งเฉยอีกต่อไปโดยเตรียมยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่พร้อมอัพค่าเหนื่อยก้อนโตให้โอลิเซ่พิจารณาก่อนสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าพวกเขาต้องการล็อกตัวแข้งคนสำคัญรายนี้ไว้และปิดตายทุกโอกาสของทีมจากอังกฤษที่หวังที่จะเข้ามาเจรจา เส้นทางของโอลิเซ่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเขาผ่านการขัดเกลาจากอะคาเดมี่ของยักษ์ใหญ่ในลอนดอนทั้งอาร์เซนอลเชลซีและแมนซิตี้ก่อนที่จะแจ้งเกิดเต็มตัวกับคริสตัลพาเลซและย้ายมาสร้างปรากฏการณ์กับบาเยิร์นมิวนิกจนคว้ารางวัลนักเตะหน้าใหม่ยอดเยี่ยมของบุนเดสลีกาเยอรมันมาครอบครองได้สำเร็จ ศึกชิงตัวครั้งนี้จึงไม่ง่ายนะครับเพราะนอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมีคู่แข่งระดับพระกาฬอย่างเชลซีปารีสแซงต์แชร์แมงและบาร์เซโลนาที่พร้อมกระโดดเข้าร่วมวงไล่ล่าตัวเช่นเดียวกัน ซาร่าย้ำยังแฮปปี้เชื่อมั่นในทีมชุดปัจจุบัน ตามการกระแสข่าวหาตัวแทนของซาร่าการที่ลิเวอร์พูลยอมทุบคลังสโมสรถึง2ครั้งเพื่อคว้าตัวฟลอเรนเวียตและอเล็กซานเดอร์อิซักในช่วงซัมเมอร์นี้ที่ผ่านมามันก็ทำให้โมซาร่าออกมายืนยันถึงความเชื่อมั่นในทีมชุดนี้ว่าผมตื่นเต้นกับทีมที่เรามี ผมเซ็นสัญญาเพราะเชื่อได้ว่าเราจะคว้าแชมป์ได้8 ปีที่ผ่านมาคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพของผมที่นี่และหวังว่าจะได้ฉลองครบ10 ปี ยังไม่ฟิตแล้วไง อิซักลั่นพร้อมประเดิมสนามให้กับลิเวอร์พูลแล้วนะครับแม้เพิ่งลงเล่นนัดแรกในรอบ 3 เดือน วันที่ 10 กันยายนนะครับอเล็กซานเดอร์อิซักยอดดาวยิงป้ายแดงของลิเวอร์พูลจากฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับหลังลงเล่นนัดแรกในรอบ 3 เดือนเศษในศึกฟุตบอลโลก 2006 รอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม B นัดที่ 2 กับทีมชาติสวีเดนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา การย้ายทีมของอเล็กซานเดอร์อิซักกลายเป็นดราม่าที่ร้อนแรงที่สุดในตลาดการแข่งนักเตะซัมเมอร์หลังเจ้าตัวอ้างว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดผิดสัญญาเรื่องอนาคตก่อนงัดข้อด้วยการไม่ลงเล่นตลอดช่วงปรีซีซั่นกระทั่งได้ย้ายมาลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวสถิติกับอังกฤษ 125 ล้านปอนด์ ทำให้อเล็กซานเดอร์อิซักนะครับร้างสนามจากเกมอย่างเป็นทางการนานกว่า 3 เดือนเศษนับตั้งแต่พรีเมียร์ลีกนัดปิดฤดูกาล 2024-2025 ที่นิวคาสเซิลเปิดบ้านแพ้เอเวอร์ตัน 1-0 เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมก่อนลงเล่นเป็นตัวสำรองในนาทีที่ 72 ให้กับทีมชาติสวีเดนซึ่งออกไปแพ้โคโซโว 2-0 หลังจบเกมกับทีมชาติสวีเดนนะครับอเล็กซานเดอร์อิซักก็ตอบคำถามเกี่ยวกับการไม่ได้ลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลนานกว่า 3 เดือน เพื่อย้ายไปลิเวอร์พูลการกลับมารับใช้ทีมชาติว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมองเห็นภาพทั้งหมดแต่นั่นเป็นเรื่องของวันอื่นผมควบคุมทุกอย่างที่สื่อพูดหรือเขียนไม่ได้แต่ผมดีใจที่ได้เป็นนักเตะลิเวอร์พูลมันเยี่ยมมากที่ทุกอย่างเรียบร้อยก่อนเข้าแคมป์และผมสามารถโฟกัสกับการเล่นฟุตบอลได้อีกครั้งนะครับพี่ซักเข้าพร้อมแล้วพี่ซักมันเป็นสถานที่ค่อนข้างใหม่แต่นอกสนามแต่คุณก็เรียนรู้และพัฒนาจิตใจอยู่เสมออิซักกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าพร้อมกลับไปมีส่วนร่วมกับลิเวอร์พูลในทันทีในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะไปเยือนเบิร์นลีย์ทีมน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายนนี้แม้ว่าเขาจะยังไม่ฟิตสมบูรณ์ 100% ก็ตามหัวหอกใหม่ของลิเวอร์พูลทิ้งท้ายด้วยว่าวันนี้ผมได้ลงเล่นไป 20 นาทีและรู้สึกโอเคผมไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะจำกัดเวลาลงสนามของผมหรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมอยู่กับทีมชาติซึ่งสโมสรกับทีมชาติมีการติดต่อกันแต่ในกรณีแบบนี้มันเป็นเรื่องระหว่างพวกเขานะฮะพี่ซักกูสิอยากลงเล่นในสิอยากยิ่งหรือว่าพี่ซัก นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 10 กันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ